โอเคครับสวัสดีครับคนเซียมเหลาพามาใส่บ่วงดักหนูอีกแล้วครับ วันนี้เป็นหมาย แก้มือครับว่าจะมาแก้มือครับวันนี้ จากวันก่อนนู้นครับ ที่แห้วไปครับตรงนี้แหละครับ เราจะมาแก้มือครับเดินดูเลาะนี้ครับ ไปนี่ มารอทีมงานครับตอนนี้ มาถึงก่อนเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวทีมงานตามมาทีหลังครับโอเคครับผม เดี๋ยว ขอใส่บ่วงก่อนครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วครับนี่บ่ายสามกว่าแล้วครับ ขอใส่บ่วงก่อนครับผม โอเคครับผม ขอช่วงนี้ขออนุญาตรับทานข้าวก่อนครับทีมงานก่อนจะออกดูหนูครับ
กินข้าวครับผม
มีการใส่แมงจีซอนข้างตรงนี้อีกแล้วครับ วันนี้น่าจะออกดูดึกหน่อยครับ นี่ครับกินข้าวด้วยกันครับผม ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีผลงานให้ได้รับชมไหมครับ นี่ครับเซียน จับตายครับ ทีมงาน
คือว่าจะตาย
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับโอเคครับผม เจอกันครับ โอเคครับเป็นเวลาสองทุ่มแล้วครับวันนี้ ออกยามกับดักกันครับ ค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีแต้มให้ วันนี้ก็เหลือดักอยู่ประมาณ ยี่สิบคันครับ เอามา น่าจะร้อยเลยครับร้อย สิบคันน่าจะร้อยสิบ ใส่ได้เยอะอยู่ครับ รอดูว่าจะมีผลงานให้ พี่ๆนะนะ เพื่อนๆได้รับชมหรือไม่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวถึงหมายเดี๋ยวผมจะถ่าย อีกทีครับผมถ้ามีแต้มนะครับผม เจอกันที่หมายครับผม โอเคครับมาดูหมายนี่ครับ หมายตรงสระเมื่อกี้ไม่ไม่โดนเลยครับ หมายนี้ ยังไม่ออก ยังไม่ออกเหมือนกันครับ ผมมาใส่แมงจีซอน ใส่แมงจีซอน โอเคยังไม่ออกเลย น่าจะยังไม่ออก ลมแรงครับเหมือนฝนจะตกเลยครับ ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับผม ยังไงถ้ามีแต้มเดี๋ยวผมจะถ่ายให้รับชมนะครับผม ไปน่าจะแห้วนะครับ โอ้ดูมันทำกับดักผมครับ ลวดลอยนะครับ ลอยฟ้าเลยครับ ยังไม่ออก ไม่ออกครับโอเคครับตั้งบ่วงใหม่ก่อนครับผมโอเคครับมาแล้วครับแต้มแรกแห่งหมานครับ นี่ครับ โดนแล้วครับ ตัวสวยอยู่ครับโอเคครับจับเก็บก่อนครับผม โอเคครับแต้มแรกสวยๆครับผม ยอดครับ โดนแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ โอเคครับผม นี่ครับจุดกูดเลยครับ โอเคครับเก็บก่อนครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ สองแต้มครับ มันหมานครับผม หักแล้วครับกับดักครับนี่ครับ หักเลยครับ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมสุดยอดครับ ไม่ออกครับ เหมือนชนอยู่ครับข้างนอกอืม แต่ยังไม่ออกครับ โอ้ย อือ เฮ้ย ปลาในสระอย่างเยอะเลยครับ โอเคครับผมถ้ามีแต้มเดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกครับผม โอเคครับผมถึงที่พักเรียบร้อยครับ นี่ครับสองแต้มครับ ใหญ่ๆครับ ของทีมงานบอกว่าได้สองแต้ม ไหนอยู่ไหน นี่เหรอ นี่ของ ของใครนี่ตัวเล็ก ตัวเนี้ย โอ้โห ลูกหนูพันหนูทั้งนั้นครับ โอเคครับผม กระดูกปล่อยครับรุ่นนี้ ลูกอ่อนครับโอเคครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ นู่นครับทีมงานครับดูรอบสองครับนี่ครับที่ใส่ตรงกระท่อมนี่ครับที่นอนครับ บอกว่าถูกตัวใหญ่ครับ โอ้โห การคอเต็มเต็ม โอเคครับผม อ๋อโอเค พร้อมโอเค
ดูดูแผงเนี่ย
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากว่าๆแล้วครับ ไฟแบตฝั่งนู้นครับ ไม่รู้ใครครับ ไม่ใช่เขาจะ ดูดักหนูให้เปล่า โอ้ยตายเลย ของทีมงานครับฝั่งนู้น ของผมมีจุดหนึ่งครับ เรามาลุ้นกันครับตอนนี้เช้าแล้วครับ ตีห้าจะห้าสิบแล้วครับยังไม่สว่างเลยครับ โอเคครับ มีแต้มเดี๋ยวยังไงถ่ายให้รับชมนะครับผม คันนู้นครับ เห็นไกลๆครับ ดูนะครับ เมื่อคืนชนกับดักครับ โอ้โหแต่ทางทางนี้เนี่ย โอ้โหไม่ออกเลยครับ นี่ครับ เริ่มแรกเช้านี้มาแล้วครับ โดนครับ คืนชนกับดักครับ โอเคครับใสสวยอยู่ครับ เก็บก่อนครับผม นี่ครับ นี่ครับเต็มแรกครับผม เรียบร้อยครับผม โอเคครับไปกันต่อครับ สระนี้หนูเหลือเยอะครับ แต่มันไม่ออกครับ ดักยังอยู่เหมือนเดิมเลย โอ้โห กับวงเดือนก็ยังอยู่ เฮ้ย โอเคครับผม เดี๋ยวขอคู่ดักหนูก่อนครับ ถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกครับผม โอ้วันนี้ออกแต่ตัวเล็กครับ ตัวใหญ่ไม่ออกครับโดนอีกแล้วครับ ตัวใหญ่มันไปไหนหมดเนี่ย ออกตัวหนูน้อยครับตรงนี้ โอ้ยโอเคครับ นี่ครับดู รอยมันขุดหากินครับ เต็มสระเลยครับ ขี้มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ตัวใหญ่ไม่ออก โอเคครับผมแต้มสองเช้านี้ครับเก็บก่อนครับ ตรงนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับนั่ง นั่งจุดกูดอยู่นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม มาอีกแต้มหนึ่งครับแต้มที่สามครับสวยๆเลยครับแต้มนี้ครับ ดูขวยมันครับ ป๊าดเอฟเลยครับ ขวยนี้แต่นี่ตัวครับโดนแล้วครับ เมื่อคืนนี่ชนครับตรงนี้ เช้ามาโดนครับ หนึ่งแต้มครับขวยใหญ่ตรงนี้ ออกไปทางไหน โอเคครับจัดเก็บก่อนครับผม โอเคครับมาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม ยอดครับ โอเคครับ ตรงนี้จุดสุดท้ายแล้วครับ คืนได้แต้มใหญ่ไปหนึ่งแต้มครับ มีปลาเยอะมากเลยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดักเราถูกเมื่อคืนครับ นิ่งกันหมดเลยครับ ตรงนี้ชนเมื่อคืนครับ ขากลับ ไม่มา นี่ก็ไม่มา ผมใส่ไว้อันหนึ่ง อันเดียว อืม ทีมงานครับ น่าจะโดนหรือเปล่า โดนแล้วครับ น่าจะโดนแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับ สี่แต้มครับ ใส่สวยๆครับ เดี๋ยวรอดูทีมงานครับ ว่าจะได้ไหมครับกำลังเดินมาครับ สองคนฝั่งนู้นครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆแล้วครับ ท้ายมากๆเลยครับ ก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรอีกครับ <laughs> น่าจะปักเบ็ดเลยครับ ช่วงนี้ กับตีเหยื่อปลอมครับ กำลังหาอุปกรณ์ในการถ่ายทำอยู่ครับ โอเคครับผม นี่ครับของทีมงานครับ สามแต้มครับเช้านี้ ส่วนผมสี่ ตัวนั้นได้เท่าไหร่ สองเช้า
เจ็ดทั้งหมดรวมกัน
ตอน ทั้งหมดเช้าสองกลางคืนห้าเป็นเจ็ด ฝั่งนี้อะไรนะกลางคืนอะไร คืนสะ
คืนสามครับ
คืนสามเช้าสามเป็นหก โอ้โห ผม กลางคืนสองเช้าสี่หกครับโอ้ วี ไอ พี อยู่นี่ครับแชมป์ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณห้าร้อย subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้กล่าวคำว่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับ